สวัสดีครับ ผมนายพชรพล เกตุแก้ว รหัสนักศึกษา 6610110190 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ ชั้นปีที่ 2 วันนี้ก็ จะมาทำการจำลองการทำงานของวงจร โดยใช้ออสซิลโลสโคปเสมือนผ่านโปรแกรม TINA ครับ โดยเริ่มแรกเราก็จะต่อวงจรตามที่โจทย์กำหนดมา แล้วก็ปรับแหล่งจ่ายให้จ่ายเป็น sine wave ครับ แล้วก็จ่าย amplitude ที่ 10 โวลต์ ความถี่อยู่ที่ 10K หรือว่า 10,000 ครับ เฟสเป็น 0 ครับ โดยผมจะเริ่มจากการเอาออสซิลโลสโคปมาตั้ง แล้วก็ ให้ Channel 1 เนี่ยต่อคร่อมไปที่แหล่งจ่าย แล้วก็ Channel 2 เนี่ย ต่อคร่อมไปที่ capacitor ครับ ครับ จากนั้นเราก็เข้าที่เมนู T&M แล้วก็เลือก ออสซิลโลสโคปครับ ครับ โดยหน้านี้เนี่ยก็เป็นหน้าจอของออสซิลโลสโคปครับ โดยเราทำการกด run นะครับ ก็จะขึ้น คลื่นของ channel ต่างๆครับ โดย time per division เนี่ย ผมตั้งเป็นที่ 200 ไมโคร แล้วก็ volt per division เนี่ยผมตั้งไว้ที่ 1 ครับ ครับก็ เส้นสีแดงครับก็คือ ออสซิลโลสโคป ช่อง channel ที่ 1 ก็คือ แหล่งจ่ายครับ แล้วก็ สีเขียวคือออสซิลโลสโคป channel ที่ 2 นั่นก็คือ ที่ตกคร่อม capacitor ครับ โอเค โดยผมจะ <coughs> ขออภัยครับ โดยผมจะ ปรับ อันนี้ให้ วัดค่าได้ครับ ปรับ time per division กับ volt per division ให้วัดค่าได้ครับ ครับ เมื่อ ได้การตั้งค่าที่ พอใจแล้วผมก็จะกด stop แล้วก็จากนั้น ผมก็จะไปที่ cursor ครับ แล้วก็กด on ครับ ก็จะขึ้นเป็นเส้นสีแดง เป็น cursor สีแดงอย่างนี้ครับ ผมก็จะเอาไว้ที่ แหล่งจ่าย ล่างสุด แล้วก็ B ก็คือ cursor อีก cursor หนึ่งที่จะเอามาเปรียบเทียบครับ โดยอันนี้ผมจะเอาไปที่สูงสุดเพื่อทำการวัด แรงดัน โดย แรงดันเนี่ย ของ ออสซิลโลสโคปช่องที่ 1 ก็คือแรงดันของแหล่งจ่าย มีขนาดอยู่ที่ ประมาณ 20 โวลต์ peak to peak ครับ โดยการคำนวณเนี่ยก็มาจาก จากสูงสุดไป จากต่ำสุดไปสูงสุด หรือว่าสูงสุดไปต่ำสุดนะครับ ก็แต่ละช่องเนี่ยมีขนาด 5 โวลต์ ก็ตรงนี้มี 4 ช่องก็คือ 20 โวลต์ peak to peak ครับ โอเค ต่อไปผมก็จะทำการวัดคาบ โดยการหา delta x ก็คือผลต่างทางแกน x ครับ โดยผมจะให้เริ่มจากต่ำสุดไปต่ำสุดแล้วกันครับ โอเค คาบก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 microsecond ครับ ก็การคำนวณก็เหมือนเดิมครับเราให้เวลาเป็นแกน x เนี่ยเป็น 50 ไมโครต่อ division ใช่ไหม ตรงนี้เราก็มีประมาณ 2 division ครับ ก็จะอยู่ที่ 100 microsecond ครับ โอเค เมื่อเราได้ค่าของแรงจ่ายแล้วเนี่ย เราก็จะไปทำการวัดค่าของที่ตกคร่อม capacitor ด้วยนะครับ ก็เราจะทำการไปที่ cursor A แล้วขึ้นมากดตรงนี้เพื่อขึ้นมาเปลี่ยนรูปคลื่นครับ ก็จะเป็นมาอยู่ที่กราฟสีเขียวแล้ว ผมก็จะเอาไว้ที่ต่ำสุด แล้วก็มาที่ B เหมือนกันครับ โดย B ก็เอาขึ้นมา แล้วก็ไปที่สูงสุดครับ โดย delta Y ของ capacitor เนี่ยที่ตกคร่อม capacitor เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 314 มิลลิโวลต์ครับ ก็แรงดันที่ตกคร่อม capacitor ก็จะมีค่า 314 มิลลิโวลต์ peak to peak ครับ ครับ ต่อไปก็จะวัดคาบของแรงดันที่ตกคร่อม capacitor ครับ โดยคาบเนี่ยก็จะไปที่ต่ำสุดไปต่ำสุดครับ ก็จะอยู่ที่ 100 microsecond กันครับ ครับ การจำลองการทำงานของออสซิลโลสโคปผ่านโปรแกรม TINA ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ